อดูมันดูคนที่ไม่เชื่อนะ ทำไมมันถึงไม่แม่นทำไมมันแม่นเฉพาะคนที่เชื่อ ก็มันจะไม่แม่นได้ยังไงอ่ะกูท้าท้าอีกแล้ว มึงพาผัวมึงไปเดินดูดูดวงสมมติผัวไม่เชื่อเรื่องดวงมึงพาผัวมึงไปดู อีเมียเนี่ยชอบมากโอ้โหเชื่ออาจารย์แม่นมากอีผัวเหรอเฉยๆ อ่ะมึงพาผัวมึงไปดู ผัวมึงไปดูผัวมึงจะเฉยๆมึงเนี่ยจะไปดูต่อผัวมึงจะไม่ไปเพราะอะไรผัวมึงฉลาดตัวมึงอะโง่ ก็มึงไปเอออห่อหมกตามเขามันจะไม่ถูกได้ยังไง เวลามึงดูดวงมึงถ้าจะเล่าชีวิตเขาหมดแล้วว่ามีอะไรบ้างทักถูกนิดเดียวเนี่ยไหลไปหมดอ่ะมึงเริ่มเล่าแล้ว ไหนมันเป็นยังไงเรื่องนี้ไหนพูดให้อาจารย์ฟังซิจะได้หาทางแก้ให้ได้นี่ไงอาจารย์ว่าแล้วเชียร์เด็ดๆเห็นมันมันติดติดอะไรอยู่อ๋อเรื่องนี้นี่เองน่ะ ทำไมมันไม่พูดตั้งแต่แรกล่ะทำไมมันต้องรอให้มึงเล่าให้ฟังก่อนมึงถึงจะบอกได้ว่าติดอยู่ตรงนี้ อีโท อีถัง กูทำมาก่อนทำไมกูจะไม่รู้ คิดว่าเขาวิเศษวิโสคิดว่าเขารู้จริง ก็มึงไปเปิดตะไปไปไปแบไตเขาขนาดนั้น กูบอกให้นะถ้าคนทั้งประเทศไทยฉลาดหมดแล้วไม่มีหรอกหมอดูในประเทศนี้เจ๊ง เพราะมีคนโง่อย่างพวกมึงเนี่ยเยอะๆหมอดูเลยรวย มึงไปดูได้เลยอาชีพหมอดูต่างประเทศไม่มีใครรวย มึงไปหาดูได้เลยประเทศสหรัฐอเมริกาอาชีพหมอหมอดูมีหรือเปล่ามึงไปหาเลยหาให้ตายก็ไม่เจอ กว่าจะเจอสักคนหนึ่งใช้ชีวิตลำบากลำบนถูลู่ถูกัง กูเห็นประเทศเดียวนี่แหละคือประเทศไทยที่หมอดูรวย คนโง่เยอะไง อะไรนิดหน่อยไม่ได้วิเศษไปหมดจ้องจะเป็นกันแต่ผู้วิเศษ กูไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคนวิเศษเต็มบ้านเต็มเมืองทำไมผู้วิเศษเต็มบ้านเต็มเมืองก็เพราะมีคนสันดานแบบเนี้ยมีสันดานโง่ๆแบบเนี้ยเต็มประเทศไปหมด ไม่คิดจะมีความเห็นถูกต้องมโนเพ้อพบ ผู้วิเศษมันก็เยอะสิเพราะอะไรก็มีคนโง่อย่างพวกมึงนะเยอะมันก็เลยตั้งตัวขึ้นมาเป็นอาจารย์ มันก็เลยตั้งตัวขึ้นมาเป็นหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำนายทายทักชีวิตพวกมึง แล้วพวกมึงก็อีอ้อไปตามเขาว่าโอ้วิเศษจังเลยอาจารย์เก่งจังเลยอาจารย์นี่ของแท้ของแท้ กูเห็นแท้ไม่รู้จะแท้ยังไงละ เออ ของแท้เก่งเหลือเกินอุ้ยอาจารย์คนนี้ของแท้กูเห็นมึงแท้มาหลายอาจารย์แล้ว มึงไปอาจารย์เออาจารย์เอนี่ของแท้เธอไปดูกับฉันสิอ่าอาจารย์เอเริ่มไม่แม่นมาอาจารย์บีอาจารย์บีนี่แท้แท้จริงเหรอแท้แท้เลยอ่าอาจารย์บีเริ่มไม่แท้แล้ว ดูไปดูไปเริ่มไม่แม่นแล้วไปอาจารย์ซีต่ออาจารย์ซีของแท้เธออันนี้แท้จริงๆอันนี้แท้เลยการันตีแท้จริงมึงแบบแม่นอย่างกับตาเห็น ต่อให้มึงไปยันอาจารย์แซดนะมึงก็ยังพูดว่าแท้เหมือนเดิม ของแท้ เธอไปดูดวงมาหมอดูดีมากชีวิตกำลังแย่ใช่ไหมไปดิเดี๋ยวพาไป คนนี้ของแท้เจอมากับตัวแม่นมากทายถูกหมดยันผ้าปูที่นอน วันนั้นกูใส่เกงในสีอะไรหมอดูยังรู้เลย ใช่สิก็มึงเดินเข้ามาหมอดูก็แอบดูตูดมึงแล้วจะเหลืออะไรล่ะไม่รอดหรอกเขาสังเกตมึงตั้งแต่ปากประตูเลยกูจะบอกให้สมัยกูเป็นหมอดูอ่ะกูกูมองมึงยันรถอ่ะ มึงขับรถเบนซ์มามึงเจอกูแน่ อ่ากูจะดูให้แม่นที่สุดเท่าที่กูจะดูแม่นได้แล้วกูจะขายของวัตถุมงคลให้มึง เป็นเหมือนกันหมดกูจะบอกให้ยิ่งมึงดูมีตังค์มากเท่าไหร่นะมานั่งอยู่ตรงตรงหน้ากูเมื่อไหร่มึงเตรียมตัวเสียเงิน มึงไม่รอดกูหรอกกูเอามึงแน่เออ มึงไม่มีทางรอดกับมือกูไปได้ แต่ถ้ามึงสุดสภาพถูลู่ถูกังมาเลยมานั่งดูดวงกับกูแล้วโอ้โหสภาพไม่ได้มีตังเลยเริ่มละลาบละลักกับกูแล้วอาจารย์เป็นหนี้เป็นสินเต็มตัวไปหมดข้าวแต่ละมื้อแต่ละวันยังไม่มีจะกินอ่าไม่ใช่มึงเสียตังค์แล้วจะไปกูเสียตังค์แทน เพราะอะไรก็มึงเล่นจั่วหัวมาแล้วว่าไม่มีตังค์กูจะมีหน้าเอาเงินที่มึงจากจากมึงมายังไงอ่ะ กับคนอื่นกูไม่รู้นะกับคนอื่นก็จะเอาตังค์มึงก็ได้แต่ถ้ากับกูเนี่ยถึงขั้นร้องไห้ไม่มีเงินจะกินข้าวกูก็ไม่กล้าเก็บเงินมึงแล้ว วันนั้นกูเสียตังค์แน่กูไม่ได้ตังค์อ่ะ เดี๋ยวกูไปฟันจากคนอื่น มึงไม่รู้หรอกว่าคนที่เป็นหมอดูนะมันเก่งในการสังเกตสังกาคนขนาดไหนไม่งั้นมันเป็นหมอดูไม่ได้หรอกมันสังเกตละเอียดละออไปหมดสังเกตมึงยังส้นตีนกูจะบอกให้ ไม่งั้นมันจะเป็นหมอดูดูโง่เฮงได้ยังไงมันสังเกตตั้งแต่ปลายหัวมึงยันปลายเล็บตีนขบมึงนะมันเห็นหมด ขาคดไหมแขนคดไหมเดินหลังตรงไหมมันเห็นบุคลิกมึงหมดมันบอกบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยมึงได้เลย การพูดการจามึงเป็นยังไงพูดเต็มปากเต็มคำไหมมันบอกเข้าไปถึงลักษณะนิสัยมึงเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆหมอดูกับนักจิตวิทยาเนี่ยใกล้เคียงกันมากกูจะบอกให้แต่นักจิตวิทยามันไม่ปัญญาอ่อนไงแค่นั้นเองแต่หมอดูมันมีความปัญญาอ่อนอยู่ในตัวเพราะอะไรมันมีเรื่องความเชื่อปัญญาอ่อนไร้สาระเข้าไปเจือปน นักวิจิตนักจิตวิทยาเนี่ยมันสังเกตอาการมึงมันรู้มันบอกแล้วว่ามึงเป็นคนนิสัยยังไงไม่ต้องมีเป็นหมอดูก็ทำนายได้ที่กูพูดนะไม่มีอะไรไม่จริงอ่ะมาเถียงสิกูท้าเลย กูทำมาก่อนทำไมกูจะไม่รู้ วงการนี้กูอยู่มาเป็นกี่ปีกูอยู่มาเจ็ดแปดปีทำไมกูจะไม่รู้ กูรู้หมดตรงไหนตรงไหนอะไรเป็นยังไงขายอะไรซื้ออะไรต้นทุนเท่าไหร่กูรู้ทุกอย่างกูเคยขายของวัตถุมงคลมาก่อนทำไมกูจะไม่รู้ สั่งที่ไหนหล่อที่ไหนกูรู้หมดแรงอยู่ที่ไหนอะไรยังไงจะเอาตรงไหนของอะไรของจีนเอาที่ไหนของไทยเอาที่ไหนของแขกเอาที่ไหนกูรู้หมด ทำไมกูจะไม่รู้ก็กูทำมาก่อน